สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องโตเกียวมิวสิก FC นะคะ ช่วงนี้ศิลปินค่ายโตเกียว on tour ประมาณ 7 วันค่ะ ที่พักก็จะแถวในกรุงเทพ มาพักกันที่คอนโดนะคะ on tour ครั้งหนึ่งค่ายโตเกียว ทางผู้จัดการต้องจัดการเรื่องที่พักทุกอย่างเลยค่ะ ที่พักก็จะระบุเลยอยู่ที่ 14 ห้องเลยนะคะ เพราะจะมีอาจารย์นักดนตรี มีศิลปิน มีแดนเซอร์ แล้วก็ต้องดูแลศิลปิน ดูแลนักดนตรีหน้าที่ของผู้จัดการนะคะ คือต้องดูแลทางค่ายศิลปินทุกชีวิตเลยค่ะ ทั้งนักดนตรี ทั้งศิลปินทุกอย่างเลย หน้าที่สำคัญต้องดูแลเรื่องขยายงานด้วยค่ะ ต้องมีประสบการณ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวไปฟังทัศนคติหรือการพูดของผู้จัดการค่ายโตเกียวมิวสิกกันค่ะ ถึงจะอายุน้อยแต่ประสบการณ์เยอะ การทำงานถือว่าสุดยอด ค่ายได้เปิดมาประมาณ 2-3 เดือนแต่ได้ขนาดนี้ มีผู้บริหาร มีผู้ร่วมงาน มีศิลปินที่อายุน้อย แล้วทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังผู้จัดการพูดถึงระบบงาน พูดถึงศิลปินในค่ายโตเกียว แล้วก็หลายๆเรื่องค่ะ ไปฟังจากปากผู้จัดการกันเลยนะคะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้กับช่องโตเกียวมิวสิก FC ของเราด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เราพักอยู่คอนโดหรูถือว่าหรูมาก วันนี้หรูมากครับ พี่ดอกพี่ผมบอกว่าโตเกียวมิวสิกเวลาไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนนะครับ การจองห้องพักจะเยอะที่สุด เราใช้ประมาณ14ห้องนะครับไหลมือถือ วันนี้เพื่อนผจก.ก็จะมานะครับหมู่ผมนะครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียน แต่ว่าคนละคณะนะครับ มีทั้งหมอ มีทั้งพยาบาล มีทั้งวิศวะนะครับ มีทั้งเทคนิคการแพทย์ แล้วก็อะไร อีกคนหนึ่งมันเรียนหมอใจยามันอื่นอย่างไรนั่นแหละมาเยอะมาเยอะหมู่ผมมีแต่คนอีสาน แต่ว่าเขาดีดีเบดีเขาชอบทางด้านนั้นไงมันมาฟอร์ดหมอลำซุ่มนี่นะครับ มนุษยสัมพันธ์ อันนี้ก็มีส่วนนะ เพราะว่าผมเป็นคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำใช่ผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว เป็นคนค่อนข้างที่แบบว่า ไม่รู้นะ แต่คนอื่นเขาไม่กล้า แต่ว่าเรากล้าทำตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะในส่วนของการนำเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆวิทยากรโรงเรียน เป็นวิทยากรโรงเรียน จนถึงเป็นวิทยากรมหาลัย <laughs> วิทยากรจังหวัด เป็นคนกล่าวบอก แต่บอกบ่เก่งเป็นทางการบอกบ่ได้ดอกแต่ว่ากับพอได้ในส่วนของกึ่งทางการแล้วก็พอได้ เที่ยง นะครับไปที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับประเพณีงานเข้าถ้ำนะครับผม ยังไงต้องขอบคุณนะครับพี่สินท็อปไลน์ไดมอนด์ด้วยนะครับที่ประสานแล้วก็ดูแลทีมงานนะครับในส่วนของคิวนี้พี่สิน ให้ความเมตตานะครับ กับโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องครับเป็นคิวแรกของจังหวัดราชบุรีนะครับพรุ่งนี้ เป็นไงบ้างเนาะเพลงเดี๋ยวรอฟังเพลงของน้องสแตมนะครับเร็วๆนี้นะครับอำนวยการสร้างโดย พี่เอิงใช่ไหมพี่เอิงและทีมงาน อำนวยการสร้างโดยพี่เอิงและทีมงานนะครับ มื้อเสาร์ตื่นเสาร์แห้งมื้อเสาร์ตื่น6 โมงเช้านะครับปกติไม่เคยตื่น6 โมงเช้าสักทีนะครับเพราะศิลปินเราเนี่ยหรือว่าผู้จัดการเนี่ย ใช้ชีวิตอีกทีน่าจะประมาณบ่ายสอง บ่ายสองถึงตีสี่ของทุกๆวันนะครับเพราะว่างานเราเป็นงานกลางคืน เก่งอยู่แล้วครับน้องสแตมเก่งเหมือนผจก.อยู่แล้ว <laughs> ก็ อาจจะไม่อย่างนั้นหรอกน้องก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับในการใส่เสียงอัดเสียงตัวอักขระต้องชัดเจนนะครับไม่งั้นเราจะเสียเวลาในการซ่อม ในการซ่อมอัดเสียงเนี่ย มันยากมากนะครับเพราะว่าเนื่องด้วย นะครับเวลาเรามีจำกัดนะครับ เวลาจำกัดแล้วก็คิวมันหายาก นะครับผม ถ้าน้องสแตมเนี่ยน้องเป็นคนที่ ร้องเพลงอักขระชัดเจนเสียงหนักเสียงเต็มนะครับ ถ้าอยากให้ดีเป็นเพลงช้าเนี่ยจะดีมากเพราะว่าน้องเป็นคน ร้องเพลงช้าได้ดีนะครับร้องเพลงช้าได้ดี เพลงไวก็ดี ดียิ่งขึ้นไป เมื่อคืนเนี่ยก็นอนดึกนะครับ ตอนแรกว่าจะนอนหลับแล้วแหละพอดีมีทีมงานนะครับ พี่ นะครับพี่ผาแดงหรือว่าพี่วายุทธพิชัยนะครับพี่เอมิลาแล้วก็ทนายเก่งนะครับเมื่อคืนเรียกไปเล่นด้วยนะครับก็เลยสังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับกลับมาก็ตี 3แล้วเมื่อคืนว่าจะไม่ไปแล้วจะพักผ่อนแล้วนะครับ ก็เลยได้ไปตอนช่วงตี 1กลับมาก็ตี 3กว่า นะครับ ก็นะครับเมื่อวานก็ดีใจกับพี่ชายนะครับพี่วายยุทธพิชัยผาเนตรหรือว่าพี่ผาแดงนะครับพระเอก500ล้านวิวไม่ใช่500ล้านวิวสิแกเล่น MV มาจะ10ผลงาน MV แกรวมแล้วจะเป็นพันล้านวิวนะ คนที่ดังที่สุดเลย นะ เมื่อปีที่แล้วนะฮะพระเอกมนแคนแก่นคูณเพลง นางไอของอ้ายนะครับสีมาหางหยางตอนนี้ของต่ายอรไทยนะครับของจินตลาภูลาภของออยแสงสินมีใครอีก ของข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับ ก็สู้มาด้วยกัน แต่ก่อนผมก็สู้กับแกเนี่ย ผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็นนักแสดงฝึกหัดช่องหนึ่ง เราทำงานมาด้วยกัน แล้วก็ support กันมาตลอดนะครับ จากที่ไม่มีอะไรเลยก็มีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งเพื่อนฝูงนะครับ contact เยอะเลย นะครับทุกวันนี้แกก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของน้ำหอม มีน้ำหอม มีครีมโลชั่นอะไรหลายอย่างที่แกทำนะครับ ก็ ตัวพี่แกประสบความสำเร็จนะ น้องยูริมีงานไลฟ์สดวันที่ 4ปังมาก พี่น้องเคยเห็นบ่ ค่าตัว6 หลักคือ สุดยอดบ่ ครับปังปังปัง ช่วงเทศกาลบวชเองแห้ง ฝากเช็คคิวของมาเด้อช่วงเทศกาลบวช